โอ้ยเพื่อนๆฝนตกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ก็เพิ่งได้ ออกจากฝนมานะคะเพื่อนๆก็มาเจอเห็ดนะคะ Matsutake อีกแล้วนะคะเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งนะคะดูนะคะเพื่อนๆเห็นไหมยาวไปถึงนู่นเลยยาวไปถึงนู่นเลยเห็นไหม ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะเพื่อนๆ กลุ่มหนึ่งนะคะ Matsutake อันนี้ เป็นรอยบินนะคะ อันนี้เบบี้ โอ้ยเบบี้นี่ อยู่ลึกนะคะ เห็นไหม ออกเป็นกลุ่มนะคะเพื่อน Matsutake หอมหอมนะคะ งามมากเลย งามมากมาก Matsutake ออกเป็นกลุ่ม ที่ออกเป็นดอกๆคือคนอื่นเขาเก็บไปแล้วนะคะมันก็จะได้แค่ดอกเดียวอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือ คนยังไม่มาเห็นนะคะเพื่อนๆก็จะได้เป็นกลุ่มอย่างนี้นะคะ เห็นไหมรูเป็นรูลงไปเลย รูโบลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ได้เยอะนะคะเห็ด Matsutake ได้เยอะนะคะ งามมาก งามจริงๆเดี๋ยวเจนนี่ทำความสะอาดก่อนนะคะ ทำความสะอาดเห็ดก่อนนะคะ นี่คือ เป็นดอกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมีเจ้าที่ด้วยนะคะ เราก็เขี่ยออกนะคะเจ้าที่ เจ้าที่เราจะไม่เอากลับบ้านนะ โอ้ได้เยอะอยู่ ถุงนี้ก็คือจะใส่แต่อันนี้เลยนะคะ ได้เยอะมากแต่ที่ชอบดอกนี้มากๆเลย จุ่มจุ่มตุ่มตุ่ม แมงวีแมงวัน ยุงกัด เห็นไหมคะอันนี้มันดอก บานแล้วนะคะเพื่อนแต่จะเอาขามันไปทำมันนั้น กรอบเค็มนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแรงพูดนะคะเพื่อน ก็จะ ตัดไปอย่างเดียวนะคะ เหนื่อย แต่ก็สนุก เห็ดก็เริ่มบานแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเอาขามันนะคะจะไม่เอานะคะอันนี้ก็จะเอาแต่ขามัน ทำไมถึงเอาขามันไปทำ กรอบเค็มนะคะเพื่อนๆ ไม่มีที่ใส่แล้วนะคะ ตู้เย็น ตู้แช่แข็งไม่มีที่ใส่แล้ว มันเยอะมาก อันนี้ก็แข็งนะ แต่ว่าเยลลี่จะไม่เอานะคะ จะเอาแต่ขามันนะคะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ เยลลี่ก็จะเก็บเห็ดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน สวยๆ เอาเห็ดสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆ